ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่เหรียญนะคะ แม่เหรียญงวดที่ผ่านมาถูกสี่สองตรงๆนะคะร้อยบาทนะคะ งวดนี้แม่ละว่าแล้วซื้อเลขไว้สองคู่นะคะ ฝันว่าได้ปลานะคะ คิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วเลขบ่หลายคู่นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ้งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ แม่เหรียญนวีไปใส่เดี๋ยวนี้คือบ่ค่อยเห็น
ขอนแก่นเอาไปอยู่พุ่นไหม
เอาอยู่พุ่นเลยบ่
เออ
บ่ได้ไปเช้าเย็นกลับบ่
บ่เขาไปขายของอยู่ในห้าง
อื ม
ในห้างนั้นทำบายที่ใจเนาะ
ค่ะ บ่
เออ
เอา คือได้ยินข่าวว่าถือเลขงวดว่าหั่นน่ะ เลขมาแต่ไสให้ซื้อน้ำบานน้ำเมืองเพิ่น
ซื้อน้ำบ้านนี่ละซื้อผู้ใดบอกมากก็ซื้อแต่ว่าซื้อบ้านนี้ก็ไป เริ่มแล้วมันบ่
อืมอืม
บ้านนี้ก็ไปเอ็นทกสเลยไปเห็นเหล็กเนาะไปเห็นเหล็กอัน
จ้า
แปดเก้า แปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าเขาซื้อลอตเตอรี่นั่น
จ้า
เขานำอยู่สารนั่นเด้อันเหล็กแล้วเขาก็ถือดีอยู่เด้
อืม
เหล็กแล้วเขาก็ถือบานนี้อัน ซื้อแล้วโดแล้วมาฝันไหม
ฝันวางใด
ฝันฝันว่า จักไปยังไง ไป คนคนอีปูเต็มทุ่งนาอยู่
ค่ะ
บานนี้เขาก็เลยอัน เขาเลยไป ไปแล้วไปเบิ้งประกับขึ้นมากลับขึ้นมา
ค่ะ
อันมันไม่คว้างหน่อยๆแม่นบ่
ค่ะ
คว้างหน่อยๆปลาไหม ปลานิ่น
อื
ลัดเอาปลาเอิ้นหลานมาคอดคอด
ม
คอดมาลัดเอาปลาลัดได้มีหอดปลาตายปลาเป็น
จ้า
ปลาตายมันเป็นปลาขาว
จ้า
อันขัวกินแล้วพะนะ
อืม ไปลักเอาปลาอยู่นะเขาเจ้าบ่
มัน บัวมันปลาจักปลาอยู่ใส่ที่หน้าไม่ป่านี่ล่ะที่หน้าพี่น้องนี่
จ้า
หลายคักอีหลี
ได้หลายบ่
ได้ยังว่าเขาเลย เอาซื้อเลขมาคือฝันนี่แถบอกกับหมูย่ายอยู่
อื
ย่ายขอยเราฝันนั่นว่าเลขที่มีน้องไอ้
ม
มันเป็นเลขเจ็ดแปดเก้าคือเก่าเนาะว่าสันดอกเว้ากันเลยซื้อแปดเก้านั่นกับอันเก่าเก่า
อ๋อซื้อ ซื้อแปดเก้าไว้
อืม
กับเก้าเก้า
สมลาเลขอะนะ
ฝันว่าได้ปลา
เอออันได้ซื้อเลขมาแล้วมาได้ปลา
ซื้อเลขมาก่อนแล้ว
เออปลาตายกับปลาเป็น
เอ้า มันตีว่าจังใดมัน
ห่วย ปลาขาวมันบ่มีมันบ่มีเขตไหม
ว่า
มันตายแล้วตัวเล็ก
โอ้ที่ว่าเลขอยู่แล้ว
ปลาก็แปดตัว
อืม
กวาดนี่ไปกับไปกวาดมันมาขันฟันเห็นอันร้านเจ้าของเจ้านี่มีเก่าสุเสียเลยไปกับกวาด
อืม
กวาดกวาดมาลัดเอาปลาพะนะ
ซื้อไว้สองคู่นี่
ทำนั่นตัว
อืม
คือพอได้ฟัง
บัดนี้คันคันตีเป็นเลขสามตัวสิตัวว่าจังไดเอาปลาตายมันบ่ได้เป็นแปดศูนย์บ่
เขาก็ เอาก็จักว่าเขาใส่ตัว
เพราะ มันมันมีตัวเป็นกับตัวตายบ่
แม่น อัน แต่ว่าตัวตายอยู่ขึงเด้
บ่
ตัวตัวสดอันอยู่ขอบตัวตายนอนอยู่ขึงตัวใหญ่นอนอยู่หลงเลย
เอา อืม <laughs> สิตีว่าจังไดนี่
ตีว่าจังไดตีว่าแปดศูนย์หรือเก้าศูนย์ก็ตีเอาตัดเอาตัวสำนันตัวเล็ก
เดี๋ยวเด้อ มันมีตัวตัวตายอยู่เคิงแล้ว
อืมตัวตายอยู่ขึง
แล้วครั้งนี้ก็ตัวเป็นครั้งนี้ก็ตัวเป็นว่ามันแปดศูนย์แปดบ่
อืม ยากว่ะ
ปลาตัวใหญ่เลยบ่แม่เหรียญ
ใหญ่ตัวบักใหญ่เลย
อืม
แต่ว่าเขาฝันดีอยู่ดีเขาว่าเขาฝันดีอยู่
คันลิที่หนึ่งก็คือเลขเขาแล้วเนาะ
อืม
คันว่าเอาซื้อซื้อไว้แล้วแล้วเราฝันว่าได้นั่นได้นี่เนาะอันนี้ฤทธิหนูได้นี่แต่ว่าฤทธิแม่เหรียญหนูบ่รู้
อืม อืม
ว่าจะเข้าหรือบ่เข้า
แต่ว่า ฝันดีจังว่าเราชั่วโมงฟังแต่หมู่บ้านกากกากอยู่สันนั่นตื่นขึ้นมา
อื ม
โอ้ยเขาจะเป็นฝันดีคักได้ปลาคักได้ได้ปลาคักเนี่ย
อื มฝันว่าได้ปลา
ปลายังกระไรคักให้กันดอก
ได้หลายคักติในฝัน
อืม ตายไม่ตัวตายกับไม่ตัวหนึ่ง
ทั้งตัวเป็นตัวตายเก็บเอาเบิดบ่
เอาตัวมันตัวใหญ่เนาะ เอา
อืม
เอาดัดเอาไหมช่องน้อยๆไหม
จ้า
มันที่ช่องน้อยๆไหม
คันที่ซื้อเลขสามตัวนี่สิซื้อตัวใด
เขาหมักกันหนึ่งไหม
จะเอาหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าเก้านี่บ่แม่เหรียญ
เนี่ยเขาเขาหมักหนึ่งเลยเขาว่าหมักสูงยักเสียเลย
มักหนึ่งหลักร้อย
อืม
อื
เขาว่าเขาว่าจะซื้อ
ม
หนึ่งหนึ่งอันแปดเก้าหนึ่งยังสี่ไหมเขาหมักเนาะ
อืมสิซื้อสลับกันบ่
เออซื้อย่ำไหนมันก็ มันออกก็สิบเก้าเก้าสิบเอ็ดดีไหมเขาก็เลยหมัก
อ๋อเลยสิซื้อแปด
อืม
แปดเก้าหนึ่ง
อืม
แปดเก้าหนึ่งกับแปดเก้าเก้าจั่งซี้บ่แม่เหรียญ
แปดเออ แปดเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าเขามักบ่ได้ว่าเก้าเก้าเลย
อ๋อแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่ง
เออ เก้าเก้านี่เขาบ่ได้มักดอกเขาเขียนนั่นเจอแต่ว่าเขามักแปดเก้าเก้าแปดเขามักนะ
โอ้มักเอาแปดเก้าเก้าแปดเลย
เออเขามัก
เลขพี่น้องเลขเขาเอิ้นเลขเลขพี่น้องเนาะ
นี่แหละเขามักเขามักเลยมักเขามักซ้ำนั่นแหละ
เลขอ้ายน้อง
แปดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปดนี่แหละเขามักซ้ำนี่ละเลขนั่นน่ะบ่เอา
ซื้อ อื ม ซื้อแต่ละงวดซื้อซ้ำนี่บ่ซื้อหลายโต
เออ เมียนบ่ซื้อหลายแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อหน่อยจังถือ
คันซื้อหลายก็บ่ถูกแม่นบ่
บ่
ถ้าซื้อตัวละพันนี่บ่เข้าเลย
ถือเท่าละร้อยอยู่วังหันก็ถือร้อยเนาะถือร้อยเงินอยู่วังหัน
อื มแล้วหันซื้อถือร้อยเงินถือบนหรือถือล่างมันจะมีสี่สองกับเก้าสาม
ถือ ถือกันล่าง
อ๋อถือล่าง
ถือล่าง
คือได้ยินข่าวว่าแม่เนียงฝันคักแต่งวดว่าหั้นแม่เนียง้ได้หลายบ่
เอ ยไม่เนียงฝันครับยายเนียงได้หาร้อยเงินพุ่นเนาะ
ปา <laughs> แม่เหรียญได้ร้อยเดียว
เล่าได้หลายครับ
อ่า
ยายเนียงได้หลาย
สิซื้อซ้ำนี่แม่นบ่
นั่นล่ะอันบอกพี่น้องพอเป็นแนวทางอะไรอย่าซื้อหลายซื้อสักสิบสักเศร้าพอฟัง
แม่เหรียญซื้อเลขไว้แปดเก้าเก้าแปดกับเก้าเก้านะคะฝันว่าได้ปลานะคะเพิ่นบอกว่าเลขสามตัวเพิ่นจะเอาแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่ง
อืม
ก็มักหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนำบ่แม่เหรียญ
นั่นล่ะมักสำนั่นละเลขเขามัก
อืม
ให้พี่น้องวนเอารถ
วนเอาได้นี่นะคะ
เออวนเอาในหันล่ะ เที่ยเพิ่นเที่ยมีดวง
จ้า มักซ้ำนี่มักแปดเก้าเก้าแปด
เออ ที่มีดวงน้ำเพิ่นเนาะ
ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่ไม่แปดเก้าเก้าแปดกับเก้าเก้า
แมน
เอกชนมันบ่นี่สิซื้อแปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าวนอยู่ในนี่
แมน <laughs> สิลองวนอยู่ดอก <laughs>
ขายของเบิดแล้วสิไปเก็บเห็ดบ่มื้อนี้
บ่
กู้แล้วไปมัน
อันเดี๋ยวแล้วเฮาสิเฮ็ดแนวกินไว้มื้ออื่นเพิ่นสิเอาบุญเบิกบ้านแหม
อ๋อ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 
สิไปซื้อเนี่ยมาคั่นสมไว้คนไปวัดไปว่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
ลืม เพิ่นจะทำบุญอยู่นี่เด้
ไม่งั้นมื้อแลงตกปันท้ายเนาะ
จะเฮ็ดบุญอยู่กลางหมู่บ้านนี่ศาลา
อืม มื้อแลงมันก็ตกปันท้ายตกปันท้ายอยู่ดอน
การประเรียน
ดอนตะปูนั่นน่ะ
ตกอันนี้หมายความว่ามันจะแรงหรือบ่แรงนะบ่
จักอรวดเฮาก็บ่
หนูบ่เข้าใจความหมายของเพิ่น
เฮาก็บ่รู้จักเด้
ของเพิ่นเฮ็ดอันนี้
แม่เดี๋ยวเพิ่นว่าเฮ็ดผลเฮ็ดแล้วแล้วก็ผลก็สิตกตัวบุญเบิกบ้านแล้วมันค่าบุญเบิกบ้านนี่เพิ่นว่า
อื ม ฝนเลยบ่ตกตาม
อืม
ตามที่เราคิดไว้
แม่นเห็นบ่บ้านอื่นเขาจะเอาหมดแล้วดิเรียนแต่บ้านเฮานี่บุญเบิกบ้าน
บ้านเราเอาทีหลังเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะ
มื้อนี้ละแล้วมื้ออื่นเช้านี้ละบ้านเฮาก็ได้
อืม เซาไปเก็บเห็ดแล้วบ่ เก็บมาหลายๆหนึ่งไว้บ่
เช้าแล้วเฮ็ด ขายหมดเลย
เอ้า
ขายหมดแล้ว ขายอันขายโลละสี่ร้อยก็ได้เฮ็ดเจ็ดนี่
มันสดเนาะ
อัน เออ
ได้หลายคักแต่เห็ดเพาะ
อันก็ได้หลายอยู่หมูเจ็ดฟองอันละซื้อ
เพราะว่าอั่น
มื้อวานเฮาก็ไปอันพระอันนี้
เราเราเราไปเก็บมามันสิสดเนาะตามเราไปซื้อเห็ดเพาะอยู่ตลาดนี่บ่รู้ว่ามันค้างมาจักคืนเนาะ
โอ้ยดอกจากเขาใส่อย่างแน่เนาะ
มันมีทั้งดอกแก่ดอกอ่อน
เออ เขาใส่ยานำเขาใส่ยาไป
ก็คิดว่าประมาณนั้นจั่งสิเก็บไว้โดนเนาะ
อืม
บัดนี้ผู้กินก็บ่สำบายใจ <laughs> ลูกผู้ใหญ่เรียนผู้ลูกผู้ใหญ่เสียนกินกินว่า <laughs> เข้าโรงบาล
บางใด
ว่ากันโนด
เพิ่งได้พา
จ้ากินเห็ดเพาะแล้วเข้าโรงบาลเหี่ยวเลี้ยงตาเลี้ยงไป
เอาอัน เฮาเป็นเฮาเป็นปีนั้นเฮาเบียร์เฮาเบียร์อันแมงวันตอมหลายๆเนาะพอยีฟ้อนออกมาขายกับเมียเพิ่นตะกี้
จ้า
เฮาก็หังได้นอนโรงพยาบาล
อืม บ่เห็ดเพาะนี่นะ
เออ เออนอนโรงพยาบาลออกฮ้อนท้องใส่สิขาดไหม
อาเห็ดอื่นบ่เป็น
บ่ว่ามันเขาใส่ยาเขาใส่ยา
โอ้ เว้าแต่ย้านเด้อพี่น้องอ้าวสรุปแนวทางของแม่เหรียญเพิ่นซื้อเลขไว้แปดเก้าเก้าแปดหรือเก้าเก้านะคะฝันว่าได้ปลาทั้งปลาตายปลาเป็นเพิ่นว่าเลขหลักร้อยเพิ่นจะเอาแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่งหมุนอยู่ในนี้นะคะ
ซุ่ม ซุ่มเขาใส่ยาเนาะ เอา ยายนวลโทรมา
นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ยัง มีแต่ต้มปลาไปป่นเราจี้แก้วให้พร้อมแล้ว
นี่เด้อค่ะ แม่เหรียญเพิ่นขายของนำ
ต้มปลาดุกไหม
แนวทางของเพิ่นก็บ่แพงนะคะงวดที่ผ่านมานี่ถือข้างล่างสี่สองร้อยหนึ่งงวดนี้เพิ่นจะซื้อแปดเก้าเก้าแปดนะคะ
เออ ไทยก็บ่กิน มีน้ำยาข้าวปุ้นมีน้ำยาข้าวปุ้นเราเมื่อวานนี่ละ
เลขหลักร้อยจะเอาแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่งหรือ
ปิ้งหมูก็มี ปิ้งหมูกับอัน
หนึ่งเก้าแปดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ปลาทูเข้มมันอะไรยัง
ขายของไปนำเดี๋ยวก็ไปเก็บเห็ดมาขายโอ้
เออ
เอาหลายอย่างนะคะ
บ่ หมูผู้ ผู้โทรมาหาไม่กิน
โอ้เพิ่นมาซื้อกับข้าวไปกินศูนย์นักเรียนนี่บ่
อืมบ่อันครูพ่อนซื้อมาแล้ว
ต้องเฮ็ดไว้ท่าเพิ่นแม่นบ่
เออเออบ่เขาได้แล้วเขาได้มานำแล้ว
ตอนเที่ยงเพิ่นมาเอาแม่นบ่แม่เหรียญ
ครูพ่อนบ่กินปลาดุก เล่าบ่กินปลาดุก
เออบางคนก็บ่กินปลาดุกเนาะบางคนก็กินแต่ปลา
อืมได้มาได้โทรมาถามว่ามีหยัง
ปลานิล
ถือไม่ใช่นอรี่เนาะ
สิไปซื้อของมาเฮ็ดขายหรือซื้อของมาแล้ว
อืม ไปซื้อของมาให้ขายแล้วเขาสิไป
ไปไส
เมื่อวานไปสองเที่ยวไปบันเมฆนี่ล่ะ
อื
ไปเอาโค้งไก่มาย่างไหม
ม ของแพงบ่
แพง แพงค่ะ
กำไรก็บ่ค่อยหลายเนาะแม่เรียนเนาะ
อันเบิ้งซี่เจ อยู่ซี่เจ
ที่เจเป็นหยัง
ไข่แพงละสองร้อยยี่สิบสองบาท
อือ
เงินเงิน
เฮาสิได้หยังบัดนี้
เงินได้ยังได้ขนาดขนาดเป็นซี่เจนี่น่ะ
อ๋อ
เนาะขนาดห่างยังไงไหมบาทนี้บ่ได้หยังละเฮาบ่ซื้อบาท